วันนี้วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 วันนี้แอดมินเพจข้อสอบเก่าก็จะมารีวิวการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม ธรรมศึกษาชั้นตรี ระดับประถม ด้วยสุภาษิตหมวดกรรม คือ สุกรังสาธุนาสาธุ คนดีทำดีได้ง่าย หลังจากเขียนสุภาษิตบทตั้งคำแปลไว้กึ่งกลางหน้ากระดาษ เราก็จะมาเริ่มเขียนย่อหน้าที่หนึ่งด้วยคำอารัมภบทว่า ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป จากนั้นเราก็จะมาเขียนย่อหน้าที่สองเพื่อเขียนอธิบาย ความหมายของคำว่าคนดี และคำว่าทำดีคำว่าคนดีคือ ผู้ประพฤติชอบ หมายถึงผู้ประพฤติถูกต้องทางกายวาจาใจ ผู้ประพฤติชอบทางกายได้แก่ การให้ทาน การรักษาศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3และข้อ5ศีลข้อที่1คืออะไรก็คือ เว้นจากการฆ่า การทำร้าย การทรกรรม หรือทรมานสัตว์ศีลข้อที่2ก็คือ เว้นจากการลัก ขโมยศีลข้อที่3ก็คือ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ส่วนศีลข้อที่5ก็คือ เว้นจากการดื่มสุราและการเสพสิ่งเสพติดให้โทษ ผู้ประพฤติชอบทางวาจาได้แก่ การไม่พูดใส่ร้าย ไม่พูดหลอกลวง ซึ่งรวมความแล้วก็คือการรักษาศีลข้อที่4และผู้ประพฤติชอบทางใจได้แก่ การไม่คิดโลภ ไม่หลงงมงาย เป็นต้น ผู้ใดประพฤติได้ตามที่กล่าวมาย่อมได้รับผลที่ดีนะสมดังสุภาษิตที่มาในสังยุตตนิกายสคาถวรรคตรงนี้นะตรงนี้สังยุตตนิกายสคาถวรรคนี่คือชื่อของคัมภีร์ ชื่อของคัมภีร์ที่มาของสุภาษิตนั่นเอง จากนั้นเราก็เขียนสุภาษิตบทเชื่อมในหมวดกรรมเช่นเดียวกันคือกัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง แปลว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว จากนั้นเราก็จะมาเขียนย่อหน้าที่3ก็คือการเขียนอธิบายคำว่าทำดีคืออะไร คำว่าทำดีคือ การประกอบกรรมดีหมายถึงการมีเจตนาหรือตั้งใจละเว้นจากความชั่วทั้งหลาย มันทำความดีและรู้จักฟอกจิตฟอกใจด้วยการนั่งสมาธิเป็นต้น ผู้ใดประกอบกรรมดีย่อมได้รับผลดี แต่หากผู้ใดที่มีเจตนาประกอบกรรมชั่ว มีการลัก หลอกลวง มีการผิดในกามต่อบุตรธิดาหรือภริยาผู้อื่น ผู้นั้นย่อมได้รับผลของกรรมเลวเป็นสิ่งตอบแทน จากนั้นเราก็จะมาเขียนย่อหน้าถัดมาย่อหน้าสุดท้ายคือการเขียนสรุป สรุปความว่าผู้ใดเป็นคนดี ผู้นั้นย่อมประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจ ด้วยการไม่ลัก ไม่ ทำร้าย ไม่ผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่เสพสิ่งเสพติด มีสุราหรือกัญชาเป็นต้น รวมความแล้วคนดีย่อมรักษาศีล และการที่คนดีรักษาศีลย่อมทำให้ได้รับผลของการทำดีนั้นเป็นความสุขความเจริญ ทั้งกายและใจ ต่างจากผู้ที่ไม่ทำดี คือไม่มีศีลผู้นั้นย่อมได้รับผลของความชั่ว สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า พอเราเขียนบทส่งท้ายว่าสมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า เราก็จะต้องนำสุภาษิตบทตั้งมาเขียนไว้ด้านล่างนี้ คือสุกรังสาธุนาสาธุ ตามด้วยคำแปล คนดีทำดีได้ง่าย และเขียน ประโยคสุดท้ายนะ แถวสุดท้ายคือ มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการ สิ้นสุดหรือว่าการเขียนกระทู้ธรรมศึกษาชั้นตรี อย่างสมบูรณ์ ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ อ่านข้ามกันนิดนึง นะอ่านข้ามกันนิดนึง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ นะแอดมินก็จะ นำคลิปนี้ไปลงใน YouTube แล้วก็ TikTok แล้วก็ Facebook และก็จะใส่ลิงก์สำหรับการดาวน์โหลด ตัวอย่างนี้ที่เป็นไฟล์ PDF ด้วย วันนี้ แอดมินก็ขอลาไปก่อน ธรรมสวัสดี